โอเคครับกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GORILLA TV ครับผม วันนี้ครับพี่ก็มีอะไรจะมาบอกครับว่าเราสามารถรับ skin MCA 1 ฟรีนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับ skin นะครับ ช่วยเตรียมเพชรไว้สักนิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่ากิจกรรมที่มาใหม่เร็วๆนี้เลย นี่เลย Free Fire X One Punch Man นะครับผม ร่วมมือครั้งใหม่กับเหล่าฮีโร่นะครับผม ใครอยากได้ G-Not ใครอยากได้ไซตามะนะครับ ก็เตรียมเพชรไว้ไม่รู้กิจกรรมเป็นไง เดี๋ยวพี่ลงให้เนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เตรียมตัวไว้กับ <coughs> มาแล้วนี่เลย 1 มกรานะครับ เราจะเจอกับเกาะสวรรค์รูปแบบใหม่นะครับผมก็คือเขาอัปเดตแล้วนะ เราก็ไม่ต้องรอกันนานนะครับ ก็คือแบบสิ้นปีนี้ก็เจออะไรร้ายๆมาเยอะก็เจอเกาะสวรรค์ใหม่เข้าไปก็น่าจะชื่นใจกันนิดนึงนะครับผม <laughs> โอเค แล้วก็นี่ครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ชุด ก็คือพี่ขอฝากไว้แล้วเดี๋ยวคือมันฟรีไงก็คือว่าเป็นชุดนักล่านะครับ นักล่าค่าหัวผู้หญิงนะครับผม ก็แลกเลยนะครับ หรือใครอยากได้รูปภาพกับปกก็หมุนเอานะครับ เอาโทเค็นมาครับ ก็เล่นก็ได้ทุกตานะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม แล้วก็ทางส่วนของกระทะก็หมุนเดี๋ยวก็ได้นะครับ เพราะว่ามันออกง่ายนะครับผมส่วนร่มก็ไปเอาในเกมนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้เนาะฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็สำหรับสกินปืนโอเค พี่จะบอกครับว่าเราจะรับยังไงครับกับสกินปืน M4A1 นะครับผม แต่ก่อนจะไปครับ <laughs> มันยังมีกิจกรรมแทรกจริงๆครับผมพี่ต้องบอกไงครับ กับกิจกรรมนี่เลย ผ้าโพกหน้านะครับของซานต้าหรือใครอยากได้แบบ CGG ก็มีหรือเป็นหมวกก็คือเอาดาวก็เหมือนว่ากดความแรงแซงทุกสิ่งก็คือเหมือนใส่ความแรงเข้าไปในรถม้านะครับ แต่เป็นไม่ใช่รถม้าเหมือนกวางเรนเดียร์ครับเป็นรถตุกๆนะครับ ก็คือมันจะได้แบบเหมือนแต้มเหมือนดาวอะ star เอามาแลกของนะครับผมเป็นทั้งหน้ากระเป๋ากากสุดก็ตั๋ว Lucky Royale หรือชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ ก็คือ 800นี่ได้แบบผ้าโพกหน้าซานต้าเลยนะ ก็เจ๋งเลย ถ้าใครอยากได้ก็ลองมาเล่นดูครับ แต่มันใช้เพชรเยอะนะ ก็คือทีหนึ่งก็มันน่าจะมีแบบว่าไอเทมต่างๆนะครับผม <coughs> แต่มันก็มีแค่ผ้าโพกหน้านะ ก็คือถ้าเป็นพี่พี่ก็จะมาเล่นตัวนี้ดีกว่านะ ก็คือตัวนี้ดีกว่านะ100เดียว5ครั้ง100นะครับทำไมถึงเล่นในนี้ดีครับ คือเรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ชุดแบบนี้เลยนะ ไม่แค่ผ้าโพกหน้านะ และยังมีทางด้านของนี่เลย สกินปืน แล้วก็สกินปืน สกินปืน ก็คือสกินปืนเยอะมาก แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือนี่เลย มันมีของ rare item 3 ชิ้นนะครับผม ก็คือเป็นทางส่วนของ ice wall สีม่วงนะครับ ก็คือที่มันเป็นรูปเหมือนอนาคตหน่อยเท่มากเลย แล้วก็กระเป๋าแห่งโลกอนาคตเหมือนกันนะครับผม ก็คือไม่ใช่กระเป๋านี่เห็นไหม ice wall สีม่วงเห็นปะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับผม แล้วก็กระเป๋านะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูเต็มๆนะ กดของรางวัลนะครับผมนี่ เห็นเปล่า จะเป็นทางด้านของนี่เลยกระเป๋า แม็กเก็ตแพ็คแล้วก็ skin คู่หูนะครับ คือ 3 อันนี้ก็คือ ice wall skin คู่หูแล้วก็ มันแลนะครับผมก็คือลองมาเล่นดูเล่นนี้ดีกว่านะครับผมเพื่อเราได้เปอร์เซ็นต์ได้นักล่าค่าหัวด้วยนะครับ ก็ดีนะครับผม โอเค <coughs> ถ้าพร้อมแล้วนะครับ พี่จะบอกว่า กล่องสุ่ม skin ปืนนี้ได้ทุกวันนะครับ แต่เกิดเราได้แล้วกดปุ๊บระบบทำใหม่ครับ คือถ้าเกิดเราได้แล้ว มันจะเปลี่ยนเป็นนาฬิกาให้เลยนะครับผมมันไม่มีเช่าแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ส่วนต่อไป ก็คือ ชุด แย้น้ำแข็งนะครับผมทำไมพี่ถึงบอกแย้น้ำแข็งครับดูนะครับหาหมู นี่ครับ หัวของแย้น้ำแข็งข้างหลังนะครับผม <laughs> ก็คือเขาเขียนมานะ พี่ไม่ได้ตั้งชื่อนะเนี่ยนี่คือหัวแย้น้ำแข็งนะครับ ก็คือ login 7 วันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับตัวนี้นะครับผม ก็กดรับไว้เลยครับ ก็คืออีกกี่วันนะวันนี้ได้3ก็เหลืออีก4วันนะครับ เราก็จะได้ชุดแย้น้ำแข็งแล้วนะสำหรับคนที่ login ต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็ทางส่วนของ <coughs> อากาศมันหนาวนะครับผม ทางส่วนของที่บอกว่า skin ปืน AC M4A1 นะครับผมมันได้ยังไงครับ นี่เลยกดเข้ามาตรง season นะคือเขา re-rank นะครับ ใครที่เล่น rank โหมดจัดอันดับนะครับ จนถึง Gold 1ก็พอครับได้ skin ประจำตัวของแคลลี่นะครับ The Swiftly นะครับผมก็คือเป็น skin ปืนของแคลลี่เลย ใครที่มีชุดแคลลี่และถือปืนนี้ก็ เท่เลยนะครับ คือเป็น skin ปืนของแคลลี่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกว่าก็คือเราเล่นโหมดจัดอันดับ 50 คนนะ ไม่ใช่ 4v4 นะครับ ก็คือ 50 คนนะครับ ลงสุ่ม map สุ่มพื้นที่ map นะครับ เล่นให้ถึงโก1นะครับสำหรับน้องๆทุกคนก็ถึงอยู่แล้วนะพี่ว่านะครับผมก็สู้ๆนะก็คือเป็นทางด้านของบวกระยะสำหรับคนที่ไม่มี skin ปืนนะครับผม <coughs> ก็มารับได้นะครับผมก็แค่เล่นให้ถึงโก1ของพี่ก็คือ re-rank จนถึงโก1หรือมันคือแบบมันพอดีไงมันก็เลยได้นะครับผมคือพี่ก็ไม่ต้องเล่นนะครับผม ก็เป็นแบบนี้เลยหน้าตาของ skin ปืนแคลลี่สวิปลี่นะครับผมสวิปลี่หรือสวิปอะไรนะสวิปลี่สินี่ไงสวิปเลยสวิปลี่นะครับผมเป็น skin ปืนประจำตัวของน้องแคลลี่ของเรานี่เองน่ารักเชีย เยดเดอร์โคตร cool อะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเพื่อทำคลิปต่อๆไปให้น้องๆดูส่วนกิจกรรม ไซตามะนะครับ พี่จะรีบลงให้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โอเค